สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Speedstorm นั่นเอง ในที่สุดก็เปิดให้บริการทั้ง Android iOS ไทยกันแล้วนะคะ ก็สามารถไปสนุกกันได้แล้วนะ ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวแข่งรถนะคะ ที่บอกเลยว่าได้ขนตัวละครการ์ตูนดังๆนะคะ มาเพียบเลยจากการ์ตูนดิสนีย์นะ เอาละเดี๋ยวตัวเกมเขาจะสอนวิธีการเล่นนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เปิดมาก็จะมีปุ่มเออให้เราได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่เขาก็จะสอนวิธีการเล่นเราเลยนะคะ เล่นไม่ยากเลยทุกคนสามารถไปลองกันได้เลยนะ แต่ว่าแค่ต้องจำแผนที่ให้ดีๆ อันนี้จะเป็นเอ่อ drift นะคะ นี่เลี้ยวซ้ายแล้วก็ drift ภาพโคตรสวยอะทุกคน ใครชอบการ์ตูนจากดิสนีย์นะคะ ต้องดาวน์โหลดเลยอ่ะชึบนี่เข้าโค้งแบบคมๆมาเลยค่ะ นี่ นี่ประสบการณ์จากการเล่น Speed Drifter ของแอดมินเองนะ นี่แล้วก็มีเอ่อ boost นะคะ ให้กดพุ่งเข้าไปข้างหน้าด้วยนะ นี่แล้วก็มีหมวดไอเทมนะคะ ให้เล่นกับเพื่อนๆได้ด้วย ชึบโอ้ระเบิด ต้องปาให้โดนด้วยนะทุกคน นี่ไอเทม อันนี้จะเป็นเออระเบิดนะคะ อันนี้ก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปลองเล่นในโหมดจริงๆกันเลยนะ ไปเลย let's go หน้าหลักของเมนูเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไอโหมดเกมต่างๆยังไม่ปลดล็อกนะคะ ต้องเลเวลตามที่เขากำหนดก่อน อันนี้ก็จะเป็นต้องเอ่อให้ผู้เล่นนะคะ ระดับ เจ็ด ก่อนนะถึงจะสามารถเล่นได้ นี่แล้วก็มีให้เพื่อนๆนะคะ ได้เปิดสุ่มตัวละครอีกเพียบเลยนะ ซึ่งสามารถเติมเงินเล่นได้ค่ะ เขาก็ใครที่เพิ่งดาวน์โหลดไปนะคะ จะมีให้สุ่มฟรีด้วย ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะ นี่การเปิดกล่องโคตรอลังการเพื่อนๆอะไรมูหลาน อ๋อ แต่มันเป็นแค่ชิ้นส่วนเท่านั้นนะคะ ยังไม่ใช่ตัวละครที่เราจะได้จริงๆ ถ้าเปิดได้นี่คือโคตรแจ็คพอตอะเป็นแค่ชิ้นส่วนเท่านั้นนะคะ นี่มิกกี้เมาส์ กูฟี่ เดี๋ยวกดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ นี่แอดมินยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรเลยนะ แล้วก็มีตัวละครฟรีให้เรามา สาม ตัวนะคะ เป็นเมาคลีแล้วก็เอ่อตัวตุ๊กตานะคะจาก Toy Story แอดมินจำชื่อไม่ได้ สำคัญมากๆนะคะ อันนี้กดค้างตามไอ้ปุ่มเขียวๆเข้มๆได้เลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นการพุ่งตัวในตอนเริ่มต้นค่ะเมื่อกี้กดไม่ทันอีกแล้ว โอ้โห ชุมนุมกันจัด เอ้ย อันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าบาเรียปะ นี่ น้องเก็บ item ให้ดีๆแล้วก็เออเออเขาเรียกว่าอะไรโจมตีให้ตรงด้วยนะไม่งั้นก็จะว้าวได้ พุ่งมาเลย ชึบ อุ้ยมีทางลัดด้วยเหรอ อุ้ยพุ่ง โอเคตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อุ้ยเกือบโดน เก็บ item ชึบ เป็นระเบิดอีกแล้ว อุ้ย มันช้านะคะถ้าเหยียบเอออะไรหิมะ เราต้องมาเป็นอันดับสามแล้วต้องรีบหน่อยละ ชึบ item item นั่นไงเจอแล้ว พุ่งเข้าไป เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเป็นเหมือนมูแมลงเลยทุกคน โดนบ้าไม่รู้เมื่อกี้ พุ่งเข้าไป โดนแน่อุ้ย อุ้ยเราได้อันดับหนึ่งเฉียดฉิวมาก อยู่ดีก็พุ่งได้เฉยนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเล่นเออที่เกมต่อไปกันดีกว่านะ มาตรงนี้กันก่อนนะคะก่อนที่จะไปเล่นอีกตัวเกมหนึ่งนะจะเป็นพวกร้านค้าให้เราได้ทำการสุ่มตัวละครหรือว่าซื้อซื้อแบบเงินได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะแต่ละตัวละครจะมีให้เราได้อัพ skill ด้วย skill แต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไปด้วยนะตัวมิกกี้เมาส์ของเราก็จะมี skin อื่นๆให้ได้ไปปลดล็อกกันด้วยนะคะ นี่เป็นชุดสีม่วงกับสีแดง เมาคลีก็มีเป็นเซตของมันเลยนะ มามาที่เกมสอง กดค้างอุ้ยไม่ทันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ได้ที่หนึ่งเราเซียนอยู่แล้ว ชิปพุ่งเข้าไปข้างหน้า เอ้ยเบียดอุ้ยติด ติดตรงนี้ เอ้ย มังอาจ เดี๋ยวโดนเบียดมั่งเนี่ย พุ่งเข้าไป พุ่งทะยานอันนี้ด้านเดิมเหมือนเมื่อกี้เลย เออแล้วก็มีปุ่มกระโดดด้วยเพื่อนๆลืมบอก <laughs> โอเคเรามาเรียบๆนะคะไม่ต้องรีบมาก พุ่งเข้าไป item ได้แล้ว กดเข้าไป โอเคเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูนะ มันจะเป็นยังไง โอเคก็ ลดระยะไปนิดหนึ่งนะคะ มันจะมีพวกทางลัดอะไรเงี้ย item ได้แล้วโอเค speed boost นะคะ ดีเลย กดไป แน่นอนว่าอันดับหนึ่ง เราอยู่แล้วนะคะสุดยอด โอ้เราทิ้งห่างกัน โอ้โหทิ้งห่างด้วยนะเนี่ย แล้วก็เป็นระดับผู้เล่นหนึ่งนะคะ ก็เล่นไปหน่อยเดียวเองนะ ก็ถ้าใครที่อยากจะปลดล็อกเร็วๆนะคะ ต้องเล่นต่อๆกันเรื่อยๆเลย จะได้แบบมีความเซียนนะ ชึบ อุ้ย อันนี้มีให้เราได้เลือกนักแข่งเพื่อปลดล็อก อุ้ย เลือกฟรีเลยเหรอ เอาตัวไหนดี โดนัลด์ดักดีกว่า นี่ น่ารัก เรียบร้อยนะคะ เราได้เอ่อ โดนัลด์ดักนะคะ มาฟรีๆเลย ว้าว โคตรเท่ โคตรตึง เกมก็เพิ่งเปิดมามาดๆนะคะ ทุกคนก็ยังแรงไม่สูงมาก นี่ยังอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ เปลี่ยนเป็นโดนัลด์ดักไปเลย นี่ มีให้เลือกตัวละครนะคะ นี่ เปลี่ยนเลยครับ แต่ว่าอัปเกรดแป๊บหนึ่ง นี่ยังเท่เพื่อนๆ ลุยกันเลย let's go
Come on, luck. One victory coming right up. Here goes nothing.
คราวนี้ต้องไม่พลาด กดค้างไป นี่นี่ เป็นไงเราเพื่อนๆนี่ต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ พุ่งไปข้างหน้าเลย เก็บไอเทม อุ๊ย ไอเทมใหม่เหรอ คืออะไรอะ เป็นไฟเหรอ ไฟข้างๆอย่างเงี้ยเหรอ แล้วที่สำคัญนะคะ ลืมบอกไปว่าไอเทมก็จะมีให้เพื่อนๆได้ปัดใช้ข้างหน้าและก็ข้างหลังนะ มีลูกศรบอกค่ะ อุ๊ย อันนี้แอดมินขึ้นมาได้ไงเนี่ย งง ลดระยะไปเยอะเลย นี่มีให้เลื่อนใช้ข้างหน้าก็กดเลื่อนไปข้างหน้าได้เลยนะคะ ถ้าจะใช้ข้างหลังก็กดเลื่อนลงมา มันก็จะใช้ไปข้างหลังนะ เอ้ย พังตัว พังตัว เหมือนแมงกะพรุนอะ พุ่งมาเลยครับ ไอเทม ได้แล้ว นี่แอดมินกดใช้ข้างหลังนะคะ ไม่รู้มันคืออะไร น่าจะแบบให้ร้อนหรือเปล่า นี่อันดับหนึ่งนะคะเป็นเกมที่เล่นสนุกมากๆนะคะ นี่และที่สำคัญเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วย ใครที่อยากจะเล่นกับแอดมินนะคะ สามารถแอดมาตามชื่อนี้กันได้เลยนะ มินดิ้งนะคะ ก็ไม่รู้ตั้งมั่วๆไปนะ เพราะว่าจะตั้งชื่อช่องตัวเองก็ใช้ไม่ได้ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ มีให้ดาวน์โหลดทาง Android iOS กันแล้วก็สามารถไปทดลองเล่นหรือว่าจะชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นด้วยกันก็ได้นะ เล่นได้ถึงสามคนกันเลยในวันนี้แอดมินขอรีวิวประมาณเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ